พี่ช่างอาบน้ำแปรงขนให้กับน้องไซบีเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้น รวมทั้งขนหูด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้นลดสิ่งสกปรกจะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับ ขนพื้นเท้าก็ตัดให้แล้วนะ เพื่อเวลาที่น้องไปเหยียบย่ำน้ำนะครับ มันจะได้ไม่เก็บความอับชื้นไว้ จะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันลดกลิ่นอับด้วยนะครับ ขนตรงบริเวณท้องน้อยแล้วก็ขนก้นนะครับ ตัดแต่งให้เรียบร้อยสางขนให้ทั้งตัวแล้วนะครับ อาบน้ำตัดขนด้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับ ติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ น้องไซบีเรียนนะครับมาอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูนะครับพี่ช่างจะแต่งขนหูขนท้องขนเท้าขนก้นให้กับน้องด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพี่ช่างอาบน้ำสางขนน้องเสร็จแล้วเป็นยังไงนะอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สามครับ
น้องหมามาอาบน้ำสางขนตัดขนเท้าขนท้องขนก้นนะคะ
พี่ช่างจะเริ่มจากตัดเล็บก่อนเล็บน้องสั้นนะมีแค่นิ้วโป้งที่ยาว เล็บไม่ค่อยยาวนะครับพี่ช่างก็จะไม่ตัดออกนะสั้นแล้ว พี่ช่างจะแต่งขนหูให้เห็นขนหูไหมครับ ถ้าเราไม่ตัดให้เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะปิดช่องหูหมดเลยทำให้เกิดการหมักหมมนะครับ ขี้หูก็สะสมแล้วก็สะสมความอับชื้นด้วยทำให้ เกิดสิ่งสกปรกนะครับ เราก็จะตัดแต่งขนหูให้น้องด้วยนะ เพื่อที่จะไม่ให้สะสมสิ่งสกปรกไม่สะสมขี้หูนะครับ แล้วก็การระบายอากาศได้ดี การทำความสะอาดก็จะง่ายขึ้นด้วยครับขนหูที่ยาวๆเนี่ยมันยังทำให้เวลาที่อาบน้ำอ่ะมันจะพาน้ำเข้าไปในช่องหูได้ด้วยนะครับ เราก็จะตัดให้ตรงนี้ สั้นลงหน่อยนะครับ เพื่อที่จะดูแลได้ง่ายขึ้น อ่ะเห็นไหม นี่นะครับ ดูข้างนี้ที่ยังไม่ได้ตัดแต่งนะเห็นไหม นี่ ขนหูเต็มไปหมดเลย แล้วก็ฝ่าเท้านะครับอันนี้ นี่นะครับตัดแต่งออกเพื่อที่จะป้องกันความอับชื้นนะครับ เวลาที่น้องไปเดินเหยียบน้ำนะ มันจะเก็บกับความอับชื้นไว้ ทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันที่ฝ่าเท้าของน้องนะครับ เราก็จะตัดออกให้นะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้นนะครับ ดูแลง่ายด้วย ไม่เกิดผื่นแดงผื่นคันที่ฝ่าเท้าของน้องนะครับ ขนก้นล่ะ นี่นะครับ เวลาที่น้องอึเนี่ย ตรงนี้มันจะเปื้อนนะ เราก็จะตัดแต่งขนก้นให้น้องด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะสางขนทีหลังนะ ตัดแต่งขนบริเวณก้นนะครับ ไม่ให้อึติดกับขนบริเวณก้นนะ นะครับเดี๋ยวพี่ช่างจะสางขนไว้ทีหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ขนที่ท้องของน้องนะครับเวลาที่น้องฉี่เนี่ยมันจะได้ไม่เปื้อนไม่เปิดตรงบริเวณนี้นะครับ ฉี่จะได้ไม่ติดกับขนบริเวณ ท้องน้อยของน้องนะครับพี่ช่างก็จะตัดแต่งให้ด้วย เสร็จแล้วพี่ช่างก็จะสางขนแล้วก็พาน้องไปอาบน้ำนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนคร่าวๆของการ grooming นะครับน้องไซบีเรียนนะ แนะนำน้ำหน่อยร้านอยู่ไหน
ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะคะมขอนแก่นนะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม นะคะ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้น้องหมาจรและน้องหมาพิการตามมูลนิธิต่างๆนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนพี่ช่างรับหมดนะคะ รับทั้งหมาทั้งแมวนะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดไหนเรารับหมดนะคะ
อาบน้ำสางขนกำจัดเห็บหมัดนะครับ พูดด้วยนะ
อาบน้ำสางขนกำจัดเห็บหมัดค่ะ
มีบริการรับส่ง
มีบริการรับส่งด้วยนะคะ แต่จะมีเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ส่วนตัวร้านเปิดทุกวันนะคะ จองคิวอย่างน้อยล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ ล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวัน เดี๋ยวเราไปดูกัน
มาจองคิวล่วงหน้าหนึ่งวันนะ
โทรมาจองคิวได้นะคะ ล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไงนะ
พี่ช่างอาบน้ำแปรงขนให้กับน้องไซบีเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นรวมทั้งขนหูด้วยนะครับเพื่อที่จะลดความอับชื้นลดสิ่งสกปรกจะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายด้วยนะครับขนพื้นเท้าก็ตัดให้แล้วนะเพื่อเวลาที่น้องไปเหยียบย่ำน้ำนะครับมันจะได้ไม่เก็บความอับชื้นไว้จะได้ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันลดกลิ่นอับด้วยนะครับขนตรงบริเวณ ท้องน้อยแล้วก็ขนก้นนะครับตัดแต่งให้เรียบร้อยสางขนให้ทั้งตัวแล้วนะครับอาบน้ำตัดขนด้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม เรามีบริการรับส่งด้วยนะครับติดต่อนัดหมายจองคิวกันก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับขอบคุณที่ใช้บริการครับ